พระอาจารย์คะ นั่งสมาธิแต่ไม่ค่อยได้ทำทาน ชาติหน้าจะทำให้ยากจนใช่ไหมคะ
คือบุญแต่ละอย่างก็จะมีอานิสงส์เนี่ย ไม่เหมือนกัน เช่นการให้ทานอานิสงส์ก็คือว่าทำให้มีโภคทรัพย์สมบัติมากร่ำรวย รักษาศีลอานิสงส์ก็คือว่าทำให้สุขภาพดีแข็งแรง เป็นลักษณะที่เด่นที่สุดนะ และอย่างอื่นก็เป็นตัวเสริม แล้วก็การสวดมนต์นั่งสมาธิอานิสงส์ที่ชัดก็คือว่าทำให้ฉลาด ซึ่งตรงนี้จริงสำคัญนะ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดทำให้เราเองมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน จะบรรลุธรรมได้ก็ต้องปฏิบัติธรรมไงงั้นบุญจากการปฏิบัติธรรมปริมาณบุญแล้วมันเยอะ แต่ว่าอานุภาพของบุญก็อย่างที่บอกมันเป็นคนละด้านกัน ดังนั้นถ้าหากเรานั่งสมาธิเยอะแต่ไม่ทำบุญเนี่ย ผลก็คือฉลาดแต่ว่าไม่ค่อยรวย ก็เหมือนบางคนเนี่ยโอ้โหนักบริหารเก่งมากเลยเป็นนักบริหารมืออาชีพรับจ้างเขา เจ้าของอาจจะไม่เก่งเท่า แต่เจ้าของเขาก็รวยเอารวยเอา แต่นักบริหารมืออาชีพก็แค่มีรายได้พอประมาณ หรืออย่างขงเบ้งกับเล่าปี่เนี่ย ถามว่าใครฉลาดกว่ากัน ทุกคนก็ตอบขงเบ้งฉลาดกว่า แต่ถามว่าแล้วใครเป็นหัวหน้า เอาเล่าปี่เป็นหัวหน้า เพราะว่าขงเบ้งนั่งสมาธิมาเยอะเลยฉลาด แต่ว่ายังให้ทานมาน้อย ผลคือไม่ได้เป็นผู้นำ แต่ว่าเล่าปี่เนี่ยมีบุญทางนั้นเนี่ยก็เลยได้เป็นผู้นำ ถ้าให้ดีแล้วก็ทั้ง รวยด้วยฉลาดด้วยน่าจะดีนะ คือทั้งให้ทานด้วยแล้วก็ทั้ง ตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิด้วย แล้วก็รักษาศีลด้วยจะได้แข็งแรง รวยด้วยหน้าตาดีแล้วก็ฉลาด ถ้าครบเครื่องอย่างเงี้ยน่าจะดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ดีแล้วก็ทำให้ครบทุกอย่างดีที่สุดเจริญพร